ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเชียง 420M อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันดีนะครับ เห็นไหมไอ้เคสผมนะครับยังเป็นแบบเปลือยๆอยู่เลยนะครับ ผมก็จะมาใส่ฝามันนะครับผมแต่ฝาเดิมมันจะเป็นฝาเหล็กทางซ้ายมือใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ค่อยสวยนะฮะผมก็ได้ทำการสั่งแผ่นอะคริลิกมานะครับผม แผ่นอะคริลิก ก็สั่งมาแค่ประมาณ100กว่าบาทเองนะครับใน Shopee นะครับ แล้วก็ สิ่งสองที่เราจะใช้ก็คือตัวแม่เหล็กนะครับผม ตัวนี้เลยแม่เหล็กที่สั่งมาก็ นี่อันเล็กๆแต่แรงดูดสูงนะครับ10กว่าบาทเองนะฮะแม่เหล็กโอเค แล้วเขาก็จะแถมแม่เหล็กแบบนี้มาด้วยแม่เหล็กไว้ติดตู้เย็น ก็นี่นะครับผม แผ่นอะคริลิกนี่ ที่เราสั่งตัดมานะฮะ เป็นไงล่ะ ก็เดี๋ยวทำการติดตั้งเลยนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องลอกไอตัว กระดาษนี้ออกก่อนนะครับ ขอโทษนะครับผม ลอกกระดาษออกเลยมันก็จะเป็นแผ่นใสๆนะครับกระดาษนี้ไว้แค่กันรอยนะครับ ก็นี่นะครับพอลอกเสร็จเราก็ได้มาเป็น แผ่นใสแล้วนะครับแล้วก็ไปเทียบกับคอมดูนะครับ ว่ามุมไหนนะครับที่เราไปสั่งตัดมา น่าจะเป็นมุมประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ต่อไปนะครับเราก็ เอาแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ปกติมันไม่มีกาวอันนี้ผมเอา 3M แปะลงไปแล้วนะครับผม นี่แล้วก็ ติดไปตามมุมเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยติดเรียบร้อยละ ตามมุมสี่มุม โอเคแล้วเราก็ ปิดเข้าไปเลย ง่ายๆโอ้โหเนี่ย ครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกันฝุ่น ได้ด้วยนะครับ ลองดูไฟไหมฮะนี่ก็กันฝุ่นกันอะไรได้หมดเลย แต่ตัวนี้จะหล่นมันจะหล่นลงมาหน่อย เนี่ยพอมันอยู่แล้วมันก็ประมาณนี้นะครับ ไม่หล่นละ โอเค เดี๋ยวลองไปดูไฟกันเลยนะครับ นะครับแค่นี้เราก็ได้ เคสใส่แล้วนะครับผม จากเคสเก่านะฮะเคสแบบทั่วไป500 บาทเงี้ย ถ้าเรามีอยู่แล้วครับก็ ไม่ต้องไปซื้อใหม่แต่สายไฟมันก็จะรกๆนิดนึงนะครับเพราะว่า อะไรอ่ะ มันไม่มีพื้นที่เก็บสายไฟอะครับเคสรุ่นเก่าอะ แต่ถ้าเคสใหม่ๆเนี่ยมันจะมีพื้นที่เก็บสายไฟให้เราเยอะนะ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ